ไปแจ้งที่ไหนครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับ
จะเปิด ค่ะเดี๋ยวจดหมายเลขบัตรเครดิตแล้วก็ชื่อของดิฉันนะคะ
ครับผม
ค่ะได้รับแจ้งจากนางสาวสินีพัฒน์
ครับ
สินีพัฒน์นามสกุลเกตจำนงค่ะ
ครับคุณเจตจำนง
ค่ะ สระเอกอไก่ตอเต่าสระอุนะคะ เกตจำตาตาสระอันนอนถุงงองูขอไข่อลันค่ะเกตจำนง
อ๋อครับ แล้วก็
หมายเลขบัตรเครดิตถูกแอบอ้าง หมายเลขบัตรเครดิตค่ะ
หมายเลขบัตรเครดิตถูกแอบอ้าง อะไรครับ
ค่ะ มีอยู่16หลักนะคะจะแจ้งทีละ4ครั้ง4หลักนะคะ
ครับ
5015
5015
3572
3572
5381
5381
4459ค่ะ
4459
ค่ะ ตรงนี้เป็นวันที่ออกบัตรนะคะวันที่ออกบัตร23 กันยายน 2566
ไปจังหวัดอะไรนะเมื่อกี้ สาขาจังหวัดอะไรนะ
ค่ะ สมัครไว้ที่สาขาเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีค่ะ
สาขาเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี ผมไปสมัครกู้เงินเหรอ
ค่ะตรงนี้มีข้อมูลของคุณมายื่นขอทำค่ะขอทำบัตรเครดิตของทางธนาคารกรุงไทยค่ะ
อ๋อเหรอครับ มันมีอย่างนั้นด้วยเหรอครับ
ค่ะ
แล้วไอ้เลขบัตรประชาชนนี่
ค่ะตรงนี้
มันก็ไม่ถูกต้องนะเลขบัตร
อะไรนะคะ
เลขบัตรมันถูกต้องด้วยเหรอ
ค่ะตรงนี้คือว่าบัตรเครดิตใบนี้นะคะมีการใช้ไปแล้ว
เหรอ อ๋อ
และเป็นชื่อ ก็ไปดำเนินการแจ้งความนะคะตรงนี้คือ
เมื่อกี้นี่ก็ก่อนที่คุณจะโทรมาเนี่ย
จดไหนนะคะ
ก่อนที่คุณจะโทรมาเนี่ยก็บอกผมไปทำการสมัครที่สาขา จังหวัดตากธนาคารกสิกรไทยโทรมาเหมือนกันเลยสามเจ้าแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานวันจนถึงวันเนี้ย ผมงงไปหมดแล้ว ตกลงมัน
ตรงนี้นะคะก็ไปดำเนินการแจ้งความจะได้รู้นะคะว่าใครที่ แล้วก็เอาข้อมูลของคุณนะคะอาจจะไปกู้เงินนอกระบบอีกนะคะ ตรงนี้ ไปดำเนินเพราะว่าทางธนาคารตรงนี้
เหรอ
มีข้อมูลว่ากดเงินจะมีกล้องวงจรปิดนะคะ
อืม ปีที่แล้วก็มี
เจ้าหน้าที่เขาจะได้ลงพื้นที่
จะเล่าให้ฟังนะปีที่แล้วก็มีครับ ปีที่แล้วก็มีผมก็ไม่เห็นไปแจ้งความไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นสักทีเลย
ยังไงคะ
คือมันพวกมิจฉาชีพหรือเปล่าพวกคุณน่ะ ฮะ
ตรงนี้คุณธงชัยจะไปดำเนินการเองก็ไปหรือว่าจะให้ทางธนาคารช่วยประสานงานให้
เหรอ แล้วแจ้งตำรวจ
ก็มาค่ะ
แจ้งทางออนไลน์ได้ด้วยเหรอ
แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ
ได้เหรอผมก็เป็นตำรวจทำไมผมไม่เห็นแจ้งได้เลยอ่ะ ผมไม่เห็นมีข้อมูลตรงเนี้ย
ใช่ไหมคะเป็นตำรวจ
เหรอ
ถ้าเป็นตำรวจเรามาบอกว่าแจ้งไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ละ
อ้าวถ้าแจ้งก็แจ้ง1196 191นู่นได้แต่ว่ามาแจ้งไงตรงที่คุณบอกให้แจ้งผ่านคุณไปแล้วก็ไป โอนสายนี่มันใช่เหรอครับ มีเหรอ อ้าววางหูทำไมละอีห่า